สวัสดีนะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมห้ามกระโดด เนี่ยผมยังต้องกดกระโดดได้เลย เซียนเซียน เดินจุ๊บจุ๊บ จุ๊บไปละ ถ้ามีจำกระโดดผมกระโดดไปนู่นแน่เลย แต่ต้องมีเครื่องความเร็ว ดึงขอบขอบ เดินขอบขอบ นี่ชิวๆผมไปรู้ประสบการณ์เดินแบบนี้มา จึ๊บ จึ๊บ นี่สีเขียว สีแดง สีเหลือง yes ผมทายถูก ด้วยเซียนเกม โอ้ เอื้อ ผมลืม เดินไป โอ้สั้นมากเลย ผมซูมแล้วเนี่ย มา จุบซะแล้วไป ชิวอ่ะ รู้สึกเป็นนักเลงสมัยเมื่อก่อนขี้ต่อย ไม้อ่ะ <coughs> เอื้อ เออสายลมสายใหญ่ปัดผ่าน ไปมา สายลมสายใหญ่ ว้าว ก็ เฮ้ย เร็วจังวะ นี่ชิวๆ เดินตรง หนึ่ง ขอศูนย์ถ้าเล่นแบบนี้ นี่ แมนแมน ชิบชิบ มันจะเป็นช่องเล็กๆ ผมน่าจะใช้ท่าได้ ว้าย ว้า อ้า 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 ชิวชิว เซียนเกมบ็อก ยำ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  เราไม่มีไกด์นำทางก็ดีเลย นี่เลี้ยวเลี้ยว ถึงแล้ว อือหือ โอ้ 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 อ๋อเป็นทางเดินเลี้ยว เลี้ยว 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 ชิบแอบ นี่แหละ เดินตรงๆไปเลย ชิวมาก เดี๋ยวผมมานะ เยี่ยมยอด อู้เฮ้ย เฮ้ย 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 คลิปเดิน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 อัดคลิป เดิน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 อัดคลิป เดิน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 อัดคลิป เดินเดิ เดินอัดคลิป ผมว่านี่นานแน่ บาบาบาลา บีบี บาลาบาลาบาลา สกิปดาน ว้าวว้าว ว้าวเงิน ว้าว เงินแบบเซียน เชีย เย้ผ่านได้แล้ว ไปหยิบของกันอืม โอ้ยชอเดิน ถึงไปอีกเดินอีกว้าว คลิปมาเลย ตีเด็ก ไอรอนแมนว้าวสไปเดอร์แมน อืม ข้าจะพุ่งไปตรงนู้น วี ซุมเล็กกิสวี วุกุเน โนวุกุสุกุระกิ กิกิเน โน เราเล่นอันนี้กัน ไม่ทุกคน ผมจะใส่หมวกนี้ อมองกุสอมองกุส นี่ใส่ครบเลยนี่ แต่นี้อันนี้นี้เสร็จแล้ว ซูเปอร์ไวท์ไม่สตงก็ไม่มีจุดเที่ยง เออ เดินจ้า เดินไกลแล้ว เต็มสมัย
It's raining tacos from out of the sky. Tacos. No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos.